อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เช้าวันแรกของปีนะคะ มีฉลองนิดหน่อยนะคะ ประดับประดานิดนึง พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์วันนี้วันแรม สองสามค่ำนะคะ ก็จะสว่างนะคะ เห็นเต็มดวงเลย ใครตื่นเช้าๆก็จะเห็นนะคะ นี่ไง พระจันทร์วันแรม นะคะ ตื่นเช้าๆตอนนี้สักประมาณสักตีห้ากว่าๆนะคะ เนี่ย วันนี้อากาศเย็นค่ะ หลังจากนั้นก็ไปหากินนะคะขนมโตเกียวน่ากินมากนะคะ อร่อยนะคะเจ้านี้ นะที่ตลาดหนองแวงมอขอนะคะ ตลาดเช้า นะหลังจากนั้นก็ นะคิดว่าวันนี้เราต้องเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้เขาน์ดาวน์เลยนะคะ ไม่ได้เขาน์ดาวน์เลยนะ อันนี้ผ่าน ประตูมขอฝั่งมอดินแดงค่ะ ก็ อดไม่ได้นะคะ ถ้าติดไฟแดงนี่ก็อดที่จะเก็บภาพแบบนี้ไปได้นะคะ ถ่ายแทบจะทุกครั้งนะคะที่ ที่ผ่านนะคะ ถ้าไม่มี รถบังนะคะบังมุมกล้องนะคะ ก็จะถ่ายให้เห็นแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์มขอ เทวดากับ พระธาตุพนม โอเค ถนนโล่งค่ะทุกคน ถนนโล่งอืม ส่วนมากก็คือเดินทางด้วยรถส่วนตัว เพราะกลัวโควิดนะคะ กลัวโควิด เพราะฉะนั้นก็ไม่กล้านั่งรถโดยสารเนาะเงียบเหงาบขส ขนส่งของไทย กินอยู่กับบ้าน หาแนวมากินอยู่เงินจ้ะเนาะ อันนี้ก็หาผักนั่งอ่างยาไป สิเฮ็ด นะคะเนื้อย่างกินกันเนาะ สบายสบาย สบายสบาย ด้วยอาชีพแล้วก็ห้ามออกนอกพื้นที่ค่ะ อืม จริงๆก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่ถ้าจะออกนี่ก็คือ ต้องรายงานตัวนะคะ ขี้คร้านไหมคะขี้คร้านรายงานตัวเนาะ เออเกิดหยังขึ้นกับสียากอีกเนาะสิมาสอบสวน สืบหาโรคอีกคือเก่านะคะ ก็อย่าไปซะดีกว่านะคะ ขอนแก่นนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองค่ะก็ถือว่าเสี่ยง จริงๆแล้วทุกพื้นที่ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าจังหวัดแล้ว ก็จะครบเต็มประเทศไทยแล้วค่ะ เป็นพื้นที่ที่มี เอ่อ พบนะตรวจพบคนเป็นมีเชื้อโควิดนะคะ ว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงจะต้อง อยู่กันแบบเกรงๆแบบนี้นะคะ นะ ถ้าคิดว่าตัวเองป้องกันตัวเองได้ก็ไม่น่ากลัวเนาะ นะสำคัญว่า distancing ค่ะ อยู่ห่างๆกันไว้พี่น้อง ระยะระยะหนึ่งเมตรสองเมตรเนี่ยค่ะกันลืมปิดแมสกับว่ามีปัญหาดอกนะคะเพราะฉะนั้นก็บ่ต้องคิดมาก นะพกเจลพกแอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บและ อะไรต่างๆนะคะความไม่ดีนะ ก็อวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ แสงกำลัง สาดส่องนะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ มาชม วิวทิวทัศน์นะคะตรงแถวแถว เอ่อ ตรงเนี้ย เป็น บายพาสนะคะสะพานข้าม นะตรงนี้เป็นบายพาสนะอันนี้อันนี้ทางไปชุมแพ ทางไปชุมแพเพราะฉะนั้นเราจะมี จะสังเกตเห็นว่าเขาทำ ทำสวนตรงนี้ไว้สวยมากนะ แต่บังเอิญว่ามันเป็นทางผ่านไม่มีใครกล้าแวะชม เพราะว่า รถเร็ว รถขับเร็วนะคะไดโนเสาร์ เห็นบ่พี่น้องไดโนเสาร์โอ้มืด <laughs> ไดโนเสาร์เห็นไดโนเสาร์ไหมคะ มันมองไม่เห็นเลยเลยอะ ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ รถเร็วไม่มีใครกล้าจอดดูนะแต่เห็นบังเอิญว่าเห็นกันเช้าๆนะคะ ก็ อยากให้ชมนะคะ มีโอกาสได้แวะนะคะ อนาคตอาจจะเป็นจุดเช็คอินของ ของเมืองขอนแก่นที่หนึ่งนะคะ ก็ทำให้อย่างดีเลย ทำให้อย่างสวยงามนะอยากให้ชม เนี่ยไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง มองไม่เห็นพี่น้องเลย มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เฮ็ดคือเลยค่ะพี่น้องคือคือ คือไดโนเสาร์ สวย สวยแต่บังเอิญมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็คงจะ โดยเจตนาแล้วก็คงจะให้เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ที่ไดโนเสาร์มีสามตัวสี่ตัว ก็คือขับรถผ่านนี้ก็ให้มีความ เจริญหูเจริญตาเนาะ ต่อไปขอนแก่นก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ ก็เคยเจอพายุพี่น้องขอนแก่น น้ำก็บ่ท่วม ดีค่ะน่าอยู่ เชิญชวนให้มาอยู่ขอนแก่นกันนะคะ เรากำลังเจริญเติบโตนะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาไปเกือบทุกๆอย่างแล้วล่ะ นะคะทั้งด้านการศึกษาการคมนาคม นะการค้าขายนะคะค้าขายก็ดีด้วยจ้ะ เนาะเป็นทางผ่านไปอุดรหนองคาย เอ่อไปสปป.ลาวนะคะ ก็ รวดเร็ว รวดเร็วมากนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยค่ะนะกับวิวสวยๆ สายๆค่ะวันนี้ แดดอุ่นๆนะคะเก้าโมง โดยประมาณนะคะ ก็ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัววันนี้ ก็มีข้างๆบ้านก็จะมี การสังสรรค์กันมั้งคะ เด็กๆนะ <laughs> เด็กๆนะคะห้องข้างๆนะคะ เพลงก็รดน้ำต้นไม้นะ เช้าๆ แดดอุ่นๆค่ะทุกท่าน วันนี้ใส่สีแดงแปรดเลยนะคะสีแดงแปรดเลยนะคะเฉลิมฉลองวันใหม่นะคะด้วยสีสดใส เพื่อวันข้างหน้าจะได้สดใสนะตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตจะสดใสรุ่งเรือง <laughs> อวยเจ้าของค่ะพี่น้อง คิดดีทำดีได้ดีใช่ไหมคะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ วันปีใหม่ค่ะ ทำตัวให้สบายๆนะคะ เอาเคล็ดเอาเลิกเอาย่าม นะคะ คิดเอาอยากได้แนวใดก็คิดไปนะคะคิดไปวาดไป สานฝันไปนะคะ รดน้ำต้นไม้ค่ะส่วนใหญ่เป็นไม้กระถางเพราะว่าเราอยู่บ้านแคบๆนะคะ อุ่นๆ รอรอ วันนี้สิกินอิหยังกัน หลายๆอย่างอยู่จ้ะ <laughs> โอเคค่ะ